สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี FC สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับมาครับ วันนี้ผมจะพา FC พาพี่น้องเรานะครับ มาสตาร์ทดูเครื่องที่เพิ่งตัดลงจากรถใช่ไหมครับช่างทอน ตัวนี้ตัดลงจากรถเจาะบาดาลนะฮะตัวนี้เป็นเครื่อง 6BD1 นะครับ165 แรงที่มันติดรถ ลักษณะรถหัวยาวมาเห็นนะนี่ครับเครื่อง 6BD ฝาดำแต่ว่าเป็นเกียร์ล็อก เกียร์ล็อกกี้ 5 เกียร์นะครับสวยมาก ถ้าติดหัวยาวมาลักษณะดูง่ายๆจะคืออะไรครับช่างทอนครับ นี่ครับช่างทอนจะบอกครับ ก็คือ คันหางเกียร์จะเป็นตัวสูงแบบนี้นะ มันจะไม่เป็นเกียร์สายอะน้อยคันที่จะเป็นเกียร์สายนะ ถ้าติดหัวยาวมา หัวยาวแบบตั้งต้น หัวยาวแบบแรกเริ่มเลยจะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเกจเครื่องกันนะครับ ว่าเสียงมันจะเป็นยังไงจะพา FC พาพี่น้องเราฟังเสียงเครื่อง วันนี้เอาเป็นคอนเทนต์ 6BD ที่ติดหัวยาวทั้ง2เครื่องเลยเนาะช่างทอนเนาะ อีกตัวหนึ่งนะฮะเดี๋ยวให้เขาประกอบรอ ผมเล่าให้ฟังมา อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ <coughs> ติดหัวยาวมาเกียร์ล็อกเหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่นี่อยู่นี่นี่ฮะเนี่ยครับ แต่ตัวนี้เป็นเกียร์ล็อกกี้ 6 เกียร์นะครับ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกัน หัวยาว ID จะขึ้นบนแบบนี้นะครับ ถ้าติดรถหัวยาวมา ID จะขึ้นบนนะฮะตัวนี้ ID จะขึ้นบน เพราะว่าการวางในลักษณะของID พวกอะไรเนี่ยมันจะง่าย หัวยาวจะเป็นลักษณะนี้ บางครั้งเขาก็ใส่กองเปียกนะครับ แล้วแต่เขาจะวางนะ เท่าที่ผมรู้นะ นี่คือเบื้องต้นนะครับ วันนี้จะสตาร์ทเครื่องตัวนี้กับสตาร์ทตัวนู้นนะครับ ให้ฟัง 2 ตัวเลย วันนี้เครื่อง ก็ช่วงนี้ก็จะ มีที่ว่างๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ขายเครื่องค่อนข้างที่จะดี เพราะว่าตอนนี้มันเป็นหน้าแล้งนะ พอหน้าแล้งปุ๊บ FC เราพี่น้องเราจะซื้อเครื่องไปใส่ รถดัมนะฮะรถดัมรถเจาะบาดาลอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ขาย ตรงนี้ก็ 3 ตัวไปแล้วนะครับ ที่เรียงกันอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัวหนึ่ง ตรงนั้นก็ตัวหนึ่งตรงนู้นอีก 2 ตัว ฝั่งนู้นอีก 2 ตัวก็ ค่อนข้างที่จะขายดีนะครับ ช่วงนี้ขายเครื่องนะฮะ แล้วก็บางครั้ง FC เราพี่น้องเรามาก็มาตัดอยู่กับรถเลยนะครับ วันนี้มาฟังเสียงกันว่ามันจะผ่านไหมนะฮะ บรรยากาศแดดร้อนๆวันนี้ 3 ช่างของเราอยู่ครบครับ ช่างทอนช่างอาร์ตและช่างบังนะครับ ช่างชาติอยู่ด้านหลังวันนี้นะฮะผมเพิ่งไปส่งรถดัมมากลับมาวันนี้ก็เลยมาทำคอนเทนต์ให้ FC เราให้พี่น้องเราได้ฟังเสียงเครื่องกันนะครับ ว่าเสียงจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรารู้นะครับว่าจะเป็นแบบไหนนะฮะ อะไรนะลูก น้องเล่นลูกแก้ว โอเคเลย น้องไปเล่นลูกแก้วอยู่กองทรายก่อนนะ ไปแล้วเนี่ยฮะ เจ้าเด็กอ้วนครับ <laughs> ไปเล่นตรงกองทรายนะลูก แบบสวัสดีครับ FC ก่อน เอาไปแล้วครับ <laughs> น้องร้อนครับ เดี๋ยวจะเข้าห้องแล้วทีนี้อ่ะมาครับ ก็คือช่างทอนกลัวที่จะแรงเหวี่ยงแรงสะบัดมันจะเยอะเนาะพอแรงเหวี่ยงแรงสะบัดมันเยอะก็ต้องถอดออกนะครับ ยอยท้ายเกียร์นะครับ มาดูกันครับ ประกอบแล้วเดี๋ยวก็เสร็จครับ เครื่องสั้นบ่นี่บ่ห้อยติฮะท่อน เอาโฟกลิฟต์มาห้อยได้แปงเดี๋ยวโฟกลิฟต์มาห้อยนะ ไม่ห้อยไม่ได้ ผมว่ามันกลัวมันเครื่องมันจะสะบัด วันนี้เราสตาร์ท2ตัวนะครับทำคอนเทนต์2ตัวนะเนี่ยช่างทอนกำลังถอดนะครับ เดี๋ยวประกอบกัน แล้วก็เดี๋ยวผมสตาร์ทเสร็จเดี๋ยวผมเปิดราคาเลยนะ เปิดราคาให้ FC เราให้พี่น้องเรานะฮะถอดแล้วครับ โอ้ดูบรรยากาศแดดสิครับ ตัวนั้นติดประจำแล้วนะรอกำลังทำส่งลูกค้านะครับ แดดแรงมากครับ สุดๆครับ เนี่ยรถตู้เนี่ยรถตู้คันนี้ที่ยังอยู่ครับ จะไว้ให้ช่างทอนใช้อะถ้าไม่ได้ขายอ่ะไม่ว่ากันนะฮะให้ช่างทอนใช้ครับผมคันนี้ สวยจัง <laughs> ราคาแพงที่สุดเท่าที่เคยซื้อรถตู้มานะคันนี้นะ ราคาแพงมากนะครับ เท่าที่เคยซื้อมา <laughs> แต่ก็ซื้อหวังมาใช้ครับ ไม่ได้ก็คือแต่ผมเป็นพ่อค้าครับได้ราคาก็ขายอยู่ดี <laughs> ราคาไม่แพงครับรถตู้คันนี้ก็ขายไม่ถึง150,000ครับนะฮะแจ่มๆภายในสวยๆนะครับโฟกลิฟต์มาแล้วครับ มาห้อยขึ้นแล้วครับโอเค เดี๋ยวให้เขาห้อยเสร็จค่อยว่ากันอีกครั้งหนึ่งครับหลังจากประกอบเสร็จช่างทอนทำอะไรก่อนครับนี่
ไล่ทำไม
ไล่หัวฉีดเหรอเอาลองดูดิมาแล้วครับมาแล้ว
ดังเร็วนะ
ถ้อยเสียถ้อยเสีย
ฮะ
ถ้อยเสียมาดูครับ แบบสดๆกันไปเลยน้ำมันมาแล้ว จะติดได้ไหมมาดูอีกครั้งหนึ่งแต่ผมว่าไม่เหลือครับ ถ้าน้ำมันมาแบบนี้ <laughs> ก็สตาร์ทเสร็จก็จะยกเข้าเก็บนะครับ เพราะว่าเพิ่งตัดออกจากรถเจาะบาดาลใช่ไหมครับช่างทอนเนี่ย
แต่เขาคิดนะ
เอา
เขาไม่คนคิดอยู่ใส่ตัวเปียกมาเที่ยวห้อง
มันเล็งปั๊มหรือเล็งไอดีท่อนบอกไอดีคือเป็นปิดๆเอ้าดูดิเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โอ้เดินเบาควันไม่มีครับ <laughs> เรียบร้อยครับเอานี่ ได้ไหม <laughs> ไหนดูเกจเครื่องหน่อยครับช่างพร โอ้ไอตัวทวนเลย <laughs> ตัวนี้ไม่ไหวครับไม่เปิดคงจะไม่ได้เปิดราคาหรอก เพราะว่าแต่ว่าเป็นในลักษณะที่เครื่องมันไม่ได้ทำงานนานเนาะ
ใช่ ตอนนั้น
แต่มันก็ใช้งานได้ครับ เกรดอาจจะไม่สูงแต่ว่าราคาถูกแน่นอนตัวนี้ผ่านไป เอาตัวนี้ผ่านไปครับช่างทอน โอเค ปอแรงอัดไหม โอ้แต่เสียดายเถอะวะ
จอดนานนะนี่
มันจะเป็นลักษณะจอดน่านบอกว่า
แม่นจอดนานแหวน
แหวนมันอาจจะนี่
เห็นมันฮ้อน
มันจึงจะหายบ่
กับมีสิทธิ์หายอยู่
โอเคตัวนี้ผ่านไปไปดูตัวนู้นกัน ครับไปเดี๋ยวไปต่อกันตัวนู้นครับ มาต่อด้วยตัวนี้ครับ ดูตัวนี้ มันจะมีไอระบายไหม นะครับแต่ตัวนั้นน่าจะ แหวนเนาะช่างทอนเนาะ แหวนแต่ก็ใช้งานได้ปกติครับแต่ก็ถ้าอยากให้ดีต้องเปลี่ยนแหวน แต่ว่ามันก็มีในเคสที่แบบ มีรถจอดนานแล้วมีไอระบายแบบนี้เราก็ใช้ไปเรื่อยๆแล้วก็หายใช่ไหมช่างทอน แหวนมันขยับก็ แต่ก็เป็นในส่วนที่เป็นบางครั้งเป็นบางเครื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ครับว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวผม ไปยืนอ้อมไปยืนมุมนู้นดีกว่าไปครับ ครับ ตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของเลย <laughs> รอสักวันหนึ่งคงจะมีเจ้าของนะครับมุมนี้ชัดเจนดี เอามาครับ มีเสียบปั๊ม power เลยตัวนี้ มาฟังเสียงกันว่าจะเป็นอย่างไร ค่าเกียร์บ่ล่ะ ฮะคือแน่นอิงติงแท้ อ่ะถอดจอยท้ายเกียร์ออกก่อนนะครับ ถอดจอยท้ายเกียร์ก่อนครับผม
เอาแนวมายิ่งเลย
หลังจากที่ ขันยอยท้ายออกก็ จะพร้อมหรือยัง <laughs> ช่างบางพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับผม
ได้แล้วบ่เอานำดู
เดี๋ยวแกะดูก่อน
แจะก่อนเด้อ
เอาเลย
เป็นแต่นั่นบ่เอานำเลย โอ้ ติดง่ายโดยแท้ทรู ติดง่ายมากๆครับ โอ้ อ้าวตัวนี้แจ่มนะเนี่ย อ้าวติดง่ายแท้ครับตัวนี้ เสียงอะไรเสียงใบพัดเหรอแต๊ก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 เนี่ยอ๋อใบพัดมันไม่แน่นครับ
มันปรับ power
เฮ้ยเสียงฮะ
มันปรับ power
อ๋อ เอาโอเคพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว เอาขออีกครั้งหนึ่งครับช่างบัง ขออีกหนึ่งครั้งครับ มา
เดี๋ยวนะ
เออ
เรียบร้อยครับติดแล้วครับ
มันหมด
น้ำมันหมด
มันเหมือน สายบ่ถึง
ฮะ
สายหลุด
<laughs> สายหลุด เอาบอไปอย่างมันติดแล้วล่ะตัวนี้ขายถูกนะเนี่ย สองตัวนี้ขายถูกตามสภาพในลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะไม่มีเอกสารใบคุมเครื่องตัวละ 59,000อ่ะคิดดูดิ ตัวละ 59,000 บาทนะครับเครื่อง 6BD ตัวเนี้ยตัวละ 59,000 บาทนะ ขายราคาอย่างเงี้ยนะฮะก็ไม่ได้ขายราคาที่ สูงอะไรมากมายนะฮะก็สำหรับ FC เราพี่น้องเราที่สนใจเครื่องเอาไปไม่ว่าจะไปวางรถหัวยาวไปทำปั๊มน้ำสูบน้ำ ใส่สวนทุเรียนลำไยอะไรก็ว่ากันไปนะครับเอาไปแล้วก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอะไรก็น่าจะใช้งานได้อีกนานฮะไม่น่ามีปัญหาหรอกนะครับ ช่างทอนถือว่าโอเคอยู่เนาะ
โอเคอยู่
ติดง่ายอยู่ถือว่าโอเคครับนะฮะเปอร์เซ็นต์เครื่องก็ถือว่าโอเคไม่ได้ก็บอกตรงนะเปอร์เซ็นต์เครื่องไม่ได้เปี้ยร้อยนะครับ
ปั๊มดี
เปอร์เซ็นต์เครื่องก็อยู่ประมาณสัก70 80อะไรอย่างเงี้ยฮะ นะฮะเปอร์เซ็นต์เครื่องสำหรับเครื่องมือ2ก็ตัวละ 59,000 พอ 6BD 165 แรงตัวละ 59,000 บาทนะสองตัวเนี้ย 59,000 บาทนะครับอ่ะเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว
ลูกกับเจ้า
ฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะ 0879519226 095 664 3826 วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์
ง่ายแล้วง่ายแล้ว
ชื่อนี้มีคำว่าถูกนะ ขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับช่างทอน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ